เป็นภาพถ่ายชุดหนึ่งที่ชี้ไปยังสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลย คือในที่เดียวเนี่ยมีครบทั้งสองมิติเลยค่ะ ทั้งความงามของธรรมชาติกับศาสนสถานที่แบบชวนให้ใจสงบ แล้วก็อีกมิติหนึ่งก็คือศาสตร์การรักษาแบบโบราณที่หยั่งรากลึกมากๆ คำถามคือเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ ระหว่างวิวสวยๆกับศาสตร์หมอเมืองล้านนา
ครับ คือการที่เขารวมเอาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เข้ากับศูนย์สุขภาพของชุมชนแบบนี้ เป็นอะไรที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยเกี่ยวกับวิธีที่คนในพื้นที่มองความสัมพันธ์ระหว่างร่างกาย จิตใจ แล้วก็ธรรมชาติรอบตัวเขา
จริงด้วยค่ะ งั้นเราเริ่มจากเรื่องทิวทัศน์ก่อนเลย ในข้อมูลบอกว่าที่นี่เป็นพระธาตุบนยอดดอยที่มองเห็นวิวอำเภอแม่ฟ้าหลวงได้แบบพาโนรามา
อืมฮึ
โดยเฉพาะภาพพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าตรู่ที่ส่งมานี่นะคะ สวยมาก สวยจนแทบลืมหายใจเลย
แค่ฟังก็รู้สึกสงบแล้วครับ
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะ จะมีทะเลหมอกขาวโพลนไปหมดเลย แต่มีรายละเอียดหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ คือคำแนะนำเรื่องการเดินทาง
ครับ
เขาบอกว่าควรใช้รถยนต์กำลังสูง เพราะว่าทางขึ้นค่อนข้างชัน มันทำให้จินตนาการตามเลยค่ะ ว่าการจะไปถึงที่นั่นได้เนี่ย การเดินทางก็คงเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เหมือนกัน ไม่ใช่แค่ไปถึงแล้วจบ
นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบมากครับ และสิ่งที่น่าสนใจในที่นี้คือ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่คนโบราณเลือกสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาสูงที่เข้าถึงยากหน่อย แล้วก็มีทิวทัศน์ที่มันกว้างไกล มันคือการออกแบบประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอย่างหนึ่งเลย
อ๋อ
ครับ การเดินทางที่อาจจะลำบากนิดๆ กับภาพความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่เห็นตรงหน้า มันช่วยชำระล้างจิตใจทำให้เรารู้สึกตัวเล็กลง และก็เกิดเป็นความเคารพต่อทั้งสถานที่และธรรมชาติไปพร้อม ๆ กัน
เข้าใจเลยค่ะ คือสร้างความรู้สึกสงบและความศรัทธาไปในตัว ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับอีกมิติหนึ่งของที่นี่ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ คือเรื่องการดูแลรักษาร่างกายด้วยศาสตร์โบราณ ที่ในข้อมูลเรียกว่า โรงยาพญา หรือหมอเมืองล้านนา
ใช่ครับ จากการเยียวยาทางจิตวิญญาณก็มาสู่การเยียวยาทางร่างกาย
พอได้อ่านชื่อวิธีการรักษาที่เขามีนี่ บอกตรงๆว่าทั้งทึ่ง ทั้งแอบกลัวนิดๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ
มันไม่เหมือนการนวดผ่อนคลายที่เราคุ้นเคยกันเลย อย่างเช่น ย่ำขางที่ใช้เท้าจุ่มน้ำมันสมุนไพรไปเหยียบเหล็กเผาไฟร้อนๆ แล้วมานวด
ครับ
หรือตอกเส้นที่ใช้ลิ่มกับค้อนไม้ตอกไปตามแนวเส้นเอ็นในร่างกาย ฟังดูแบบเข้มข้นมากๆค่ะ
เข้มข้นจริง ๆ ครับ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพใหญ่ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่สปาเพื่อความสวยงาม แต่มันคือการแพทย์พื้นบ้านของจริง เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาเพื่อการรักษาอย่างจริงจังเลย
อ๋อ คือเน้นรักษาเลย
ใช่ครับ การย่ำขางที่ฟังดูน่ากลัวเนี่ย ความร้อนจากเหล็กกับสรรพคุณของสมุนไพร จะซึมลึกลงไปคลายกล้ามเนื้อ และก็เส้นเอ็นที่มันตึงมากๆ ได้ดีกว่าการนวดปกติ
อือหื ม
ส่วนการตอกเส้นก็คือการจัดระเบียบเส้นเอ็นที่มันอาจจะทับซ้อนหรือผิดตำแหน่งให้กลับเข้าที่
แสดงว่าแต่ละวิธีมีเป้าหมายการรักษาที่ชัดเจนมาก ไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึกสบายตัวผิวเผิน แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอของอาการเลย
ถูกต้องครับ และการที่ศูนย์บำบัดแบบนี้ตั้งอยู่คู่กับพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ มันตอกย้ำแนวคิดของคนล้านนาที่ว่าสุขภาพกายกับสุขภาพใจเป็นเรื่องเดียวกัน คือแยกจากกันไม่ได้เลย การจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ จิตใจก็ต้องสงบและเป็นสุขด้วย
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ดิฉันว่าข้อมูลชุดนี้กำลังบอกเราว่า สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่จุดชมวิวสวยๆ หรือวัดให้คนไปไหว้พระแยกกัน แต่เป็นการนำเสนอการเดินทางเพื่อการเยียวยาที่ครบวงจรมากๆ คือได้ฟื้นฟูจิตใจด้วยความสงบของสถานที่ ความงามของธรรมชาติ แล้วก็ได้ดูแลร่างกายด้วยภูมิปัญญาโบราณที่สืบทอดกันมาจริง ๆ
ครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมานะครับ ในยุคที่การแพทย์สมัยใหม่ก้าวหน้าไปไกล มีเทคโนโลยีการรักษาที่ซับซ้อน แต่ทำไมศาสตร์การรักษาที่อาจจะดูดิบๆ ตรงไปตรงมาอย่างการย่ำขางหรือตอกเส้น ถึงยังคงอยู่และเป็นที่ต้องการ มันอาจจะสะท้อนความโหยหาลึกๆของมนุษย์เรา ที่อยากกลับไปสู่การเยียวยาแบบองค์รวม การเยียวยาที่เชื่อมโยงเราเข้ากับรากเหง้าทางวัฒนธรรม และธรรมชาติ การเยียวยาที่เรารู้สึกได้จริง ๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ใช่แค่การกินยาแล้วก็จบไป หรือเปล่าครับ